จัดทรงลงล้อนะครับยางใหม่แม็กใหม่พร้อมสปอตไลท์คู่หน้ามาให้พร้อมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ manual ลูกค้าคันนี้เป็นขับ 2 2.4 ตัว Mid นะครับ Prerunner Double Cab นะครับจัดทรงจากยีราฟแคระลูกค้าเปลี่ยนเป็นออฟโรดสายลุยแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาโคตรดีนะครับเลขมาอยู่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับใครสนใจนะพี่หรือใครกำลังมองหาอยู่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ชุดนี้ 40,000 บาทลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับใครหาอยู่ครับคันนี้ขายเงินสดเท่านั้นนะครับตัวรถนะครับไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับตัวรถนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าภาษีขาดเกิน3ปีมันทำให้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้เราแก้ไขให้แล้วนะครับและตัวรถนะครับผมมีตรวจโครงสร้างรถให้นะครับจากหน่วยงานกลางว่าตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับนะใครสนใจนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวทุกซอกทุกมุมกับเจ้า Toyota Revo คันนี้เลยว่าตัวรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนบอกอีกอย่างหนึงนะครับคันนี้ฝากระโปรงถอดมาเพราะว่าทรงเก่าเป็นทรงซิ่งมา ใส่ฝาคาร์บอนมาเดี๋ยวแต่ว่าอันนี้เป็นฝาเดิมให้ เดี๋ยวบอกให้เลยว่า ของดีแน่นอนใครหาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวจัดเต็มกัน สวัสดีครับนะครับพบกับผมเซลเบิร์นอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมมีรถกระบะนะครับลูกค้านะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าขายสดเท่านั้นนะครับนะ ตัวรถนะครับไม่มีชนหนักมานะลูกค้าแต่ว่าตัวรถนะครับ ภาษีขาดเกิน3ปีอันนี้พูดตรงๆเลยแต่ว่าตอนนี้เราแก้ไขแล้วต่อให้แล้วนะครับลูกค้ามันเป็นลูกค้าเก่าเขาไม่ได้ต่อมานะอะไรจับไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับก่อนมาชมคลิปเต็มนะครับหรือไปดูรายละเอียดรถนะครับผมเซลเบิร์นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับและเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าตอนแรกนะครับมาเป็นทรงซิ่งใส่ TE 37สันทรงยีราฟแคะมาให้บอสผมไม่พอใจนะครับไม่ชอบนะครับ จัดให้ใหม่นะครับล้อแม็กใหม่1ชุดยางใหม่1ชุดนะครับและสปอตไลท์ด้านหน้าให้อีก1คู่นะครับสำหรับคันนี้ครับ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Mid นะครับ Prerunner Double Cab เกียร์ manual ลูกค้าปี 2021 ได้ตัว Mid ลูกค้าแต่ราคาอยู่เพียงแค่ 569,000 บาทนะครับลูกค้าเท่านั้นเลยนะครับซื้อสดไม่มี VAT มาต่อรองราคาได้ถ้าสนใจนะครับจากทรงซิ่งกลายเป็นทรงลุงทรงสายลุยแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดมาพร้อมตัวรถสีขาวแบบนี้เลยลูกค้านะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ daytime มาให้แบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะฮะได้หน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกมีให้นะลูกค้านะมาพร้อมกับสปอตไลท์นะครับแบบ LED คู่หน้ามาให้แบบนี้เลยตัวนี้ไม่ได้เจาะนะลูกค้าเป็นแค่ตัวหนีบเฉยๆนะครับนะตัวรถสีขาวสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับป้ายทะเบียนนี้เนี่ยกระจังหน้าสีดำนะครับนะเป็นดำด้านนะครับลูกค้าตัดด้วยเส้นตัวนี้ที่เป็นสีเทานะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนะ โหล้อแม็กนะครับนะสวยๆเลยลูกค้า คล้ายๆทรง Spoon ของ Honda นะครับนะ5ก้านนะครับ นะสวยๆแบบนี้เลยยางใหม่แม็กใหม่แบบนี้เลยนะครับดูยางให้เลยลูกค้า นะครับ ดูยางปี25ลูกค้ามาพร้อมกับตัวนะครับช่วงล่างสวยๆแบบนี้เลย นะครับใครสนใจนะพี่นะเอารีบมาจัดได้เลยนะฮะจากทรงซิ่งกลายเป็นสายลุยแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดบริเวณด้านข้างมีให้นะฮะสีดำไม่แตกไม่หักไม่ร้าวไม่งอนะครับนะสติ๊กเกอร์ Hilux อยู่ครบนะครับนะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับมือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะครับมีกันรอยมือมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับด้านในนะลูกค้าได้เบาะหนังสีดำนะครับตัดด้วยด้านสีขาว สภาพสวยๆแบบนี้เลยเบาะปั๊มโลโก้รีโวมาด้วยลูกค้า เขาน่าจะเป็นเบาะมานะผมว่านะครับเพราะจริงๆตัวมิดอ่ะปกติเบาะมันจะเป็นไฟฟ้านะครับแก้มไม่ถอดนะครับ ตัวน็อตประตูเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีถอดนะครับ ตัวโครงสร้างอ่ะผมรับประกันโครงสร้างได้ว่าโครงสร้างอ่ะเกรด A ลูกค้านะเดี๋ยวผมจะพาดูแล้วผมจะบอกลูกค้าตรงๆเลย นะถ้าลูกค้ารับได้ผมว่าคันนี้คุ้มมากพี่เพราะว่าปกติตัวมิดเนี่ยผมขายอยู่6ต้น6กลางนะ คันนี้ผมขายอยู่5กลางๆเองนะครับมาต่อรองได้พี่ อย่างน้อยพี่คุ้มๆเลยนะพี่ได้แม็กใหม่มาแล้วอ่ะยางใหม่มาแล้วอะครับนะปี25ด้วยนะใช้ยาวๆสายลุยห้ามพลาดนะครับสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบนะหัวน็อตด้านในลูกค้าดูได้เลย ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมนะครับนะราคาเพียงแค่ 569,000 บาทพี่นะครับแต่ไฟแนนซ์ไม่ได้นะอันนี้พูดตามตรงภาษีขาดเกิน3ปีแต่ตอนนี้ต่อให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหานะครับนะมาพร้อมกับพรม diamond cut นะฮะดำได้ดำนะครับลูกค้าทั้งคันเลยนะครับนะหัวน็อตนะครับประตูด้านในนะครับไม่แกะไม่ไขเลยลูกค้า นะใครหาอยู่นะครับนะอยากไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะครับนะเอาไปใช้งานจริงๆหรือเอาไปขนของเอาไปทำอะไรนะเอาไปลุยโดยเฉพาะไม่ซีเรียสเรื่องภาษีขาดผมบอกเลยพี่น่าจัดมาก569นะครับนะเอาแบบนี้กันพี่ถ้าใครสนใจคันนี้นะจากปกติผมให้ warranty เครื่องเกียร์1ปี 10,000 โลนะคันนี้เดี๋ยวผมให้ warranty เครื่องเกียร์เป็น2ปี 20,000 โล เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมขอบอสให้นะครับนะเฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับและมาจากทีเท่านั้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าช่วงล่างด้านหลังนะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะด้านหลังได้ไฟท้ายแบบ LED มาให้แล้วลูกค้า สวยๆเลยเป็นเลข3หรือตัว B นั่นเองนะครับด้านหลังนะครับมีในส่วนของด้านหลังให้นะครับสติ๊กเกอร์ Hilux อยู่ครบนะ Hilux Revo อยู่ครบนะครับ ฝาท้ายนะครับนะมือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมพร้อมกล้องถอยหลังนะครับไฟเบรกดวงที่3มีให้นะครับสติ๊กเกอร์โตโยต้าอยู่นะครบแบบนี้พี่จะหาจากไหน นะครับตัวแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยกับการบรรทุกหนักเลยลูกค้าเพราะว่าทรงเก่าเขามาทรงซิ่งนะครับจัดยีราฟแคะล้อ TE 37มาบอสผมไม่พอใจเลยจัดให้ใหม่เป็นออฟโรดเลย เปลี่ยนแม็กไม่ว่าลูกค้าเปลี่ยนยางด้วยนะครับ ตัวร่องก็มีร่องรอยการบรรทุกมานะครับแต่ว่าไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักมาให้นะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลย หรือใครจะเอาไปขนของเอาไปทำสายลุยโดยเฉพาะนะครับนะช่วงแบบลุยเขาลุยน้ำลุยป่านะครับมาจัดที่569เท่านั้นราคามาต่อรองได้ไม่ใช่ปัญหานะครับนะถ้าขายได้ขายเลย แต่ว่ายางใหม่กับแม็กใหม่เนี่ยประมาณ 40,000 นะพี่นะเพราะว่าบอสผมมาแต่งรถออฟโรดเหมือนกันนะครับนะ เขาก็ ไม่ชอบนะทรงนั้นนี่ยีราฟแคระ จัดใหม่เลยเปลี่ยนแหนบยกขึ้นนะครับนะสวยๆเลยนะจาก 3 T37 กลายเป็นล้อแม็กนะครับ สายออฟโรดแบบนี้เลยนะครับอันนี้ยางใหม่เลยลูกค้าดูดิสียังไม่ลอกเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวนี้ครับ ถ้ามันลอกมันจะเป็นสีขาวนะลูกค้าปกติอ่ะมันจะเป็นตรงสีขาวนะพูดง่ายๆเลยลูกค้าจัดให้ใหม่เลยดูขนยางได้เลยพี่นะครับ แล้วผมบอกเลยว่าล้อยางเนี่ยลงพื้นไม่ถึง10 กิโลเพราะว่านะครับขับแค่ออกจากข้างในนะครับมาถ่ายแค่ข้างหน้าบริษัทแค่นั้นเลยนะครับบันไดด้านข้างมีให้ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับใครสนใจนะพี่ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 569,000 บาทลูกค้า นะครับซื้อสดเท่านั้นนะครับนะไฟแนนซ์ไม่ได้นะ ภาษีขาดเกิน3 ปี จำเดียวจำหนิเดียวเลยพี่ถ้าพี่ไม่ซีเรียสตรงนี้นะเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะอยากประหยัดเงินอ่ะผมว่าเปลี่ยนได้เป็นแสนนะ เพราะว่าตัวมิดส่วนใหญ่อะครับถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวมิดปี20 21 22เนี่ยถ้าเป็นหน้าหมูป่าเนี่ยผมขายอยู่ประมาณ6ต้นนะถึง6กลางถ้าไม่น้อยๆนี่6ปลายๆนะ สวยๆแบบนี้พี่ มีแค่นี้เลยแต่โครงสร้างอ่ะเกรดเอแน่นอนนะครับไม่มีกระทบหนัก ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวก่อนส่งแล้วถ้าลูกค้าซื้ออ่ะผมตรวจรถให้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมต้องตรวจรถจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าอยู่แล้วนะลูกค้าจะได้สบายใจว่า แค่ภาษีขาดเกินอย่างเดียวแต่ตัวรถไม่มีชนหนักมาแค่นี้ผมว่าลูกค้าโอเครับได้สำหรับผมนะผมว่าลูกค้าถ้ามีเงินนะครับเอาไปใช้งานจริงครับผมว่าคุ้มราคา แล้วได้ตัวมิดนะครับออปชั่นครบจอกลางทัชสกรีนเกียร์ manual นะจัดส่งมาให้นิดหน่อยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแม็กไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กไม่ต้องไปเปลี่ยนยางใช้ได้อีกยาวนะครับ สวยๆแบบนี้ยางใหม่4เส้นแม็กใหม่4เส้นนะลูกค้านะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ40,000นะ มาพร้อมสปอตไลท์แบบ LED ด้านหน้ามาให้แบบนี้คู่หนึ่ง ใครที่สนใจนะครับ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับ Prerunner Double Cab เกียร์ manual ปี 2021 กับราคาเป็นแค่ 569,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวไม่ได้แล้วครับเพราะอันนี้ซื้อสดเท่านั้นนะครับขออภัยด้วยนะฮะซื้อสดอย่างเดียวนะครับเพราะว่ารถภาษีขาดเกิน3 ปีอันนี้ผมพูดตรงๆเลยเผื่อมีลูกค้าสนใจนะครับนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา มาดูรถด้วยแล้วก็มาคุยหน้างานอันนี้คือพูดตรงๆว่าคันนี้ภาษีขาดเกิน3 ปีมาทำให้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับแต่ตัวบอดี้ครับไม่มีกระทบหนักไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอน 100% เดี๋ยวผมตรวจงานตรวจรถจากหน่วยงานกลางให้นะลูกค้าจะได้สบายใจนะครับนะแต่ว่าภาษีเนี่ยทางบริษัทเราแก้ให้แล้วนะครับต่อให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้านะได้เล่มมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งด้านล่างได้เลยและที่สำคัญใครมาจากคันนี้นะครับแล้วเอาคันนี้นะผมแถม warranty เพิ่มให้จาก1 ปีเป็น2 ปี 20,000 โลบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบกับลูกค้าทุกท่านเลยราคาอยากได้เท่าไหร่มาต่อรองหน้างานถ้าขายได้ขายเดี๋ยวผมขอบอสให้ไม่ใช่ปัญหานะครับนะใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 นะครับเซลล์เบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมพาดูในด้านในห้องเครื่องลูกค้าด้านในข้างในตัวรถนะครับว่าข้างในนะครับได้ออปชั่นอะไรบ้างลูกค้าจะได้รู้ว่าคุ้มค่ากับราคาที่เสียไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นด้านในกันเลยครับผม มาครับลูกค้าคันนี้นะครับ ก็ด้านในนะครับ ลูกค้าหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางแสดงผลแบบดิจิตอลนะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่149,000 โลลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะซ้ายขวาให้ครบๆเลยลูกค้าสามารถรับสายวางสายได้แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะลูกค้านะครับ ได้ในส่วนของนะครับคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีเทานะครับนะ ตามสไตล์ของ Revo อยู่แล้วนะครับ เป็นแบบเหมือนกันทุกคันเลยนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของนะครับสองชั้นเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของ Toyota Revo เลยนะฮะนะตรงกลางนะครับก็ได้เป็นแบบ เป็นการแบบเป็นโรแบ็กนะลูกค้ามาพร้อมจอกลางทัชสกรีนนะครับนะมาพร้อมกับระบบกล้องถอยหลังมาให้จากโรงงาน แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ ก็นะตัวหน้าจอนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้นะลูกค้าตัวไฟตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวผมกดให้แป๊บนึงนะฮะ สักครู่นะครับ ตั้งค่านะครับนะนี่ครับแถบ ถ้ามืดไปนะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลย นะ อยู่ที่ว่าลูกค้านะครับชอบแบบไหนนะครับ แบบไหนสบายตากว่าลูกค้านะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับมาเขาก็ระบบแอร์แบบอนาล็อกมาให้แบบนี้เลยลูกค้านะครับ พร้อมช่องชาร์จไฟจับจุบุรีให้ถึง 2 ช่องเลยนะครับ และนะครับรองรับ AUX และ USB ให้พร้อมนะครับ มาพร้อมเกียร์ manual 6 speed แบบนี้เลยลูกค้ามาพร้อมโหมดขับขี่ถึง 2 โหมดแบบนี้เลยนะครับพร้อมช่องเก็บของตรงกลางมาให้แบบนี้นะฮะ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็ได้ในส่วนของผ้าหลังคาสีเทานะครับ ไม่มีรอยเจิมนะครับ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ มีที่เก็บแว่นให้นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างด้านหน้าให้ถึง 2 ดวงแบบนี้เลยนะครับนะในส่วนของนะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับที่มาบังแดดผู้โดยสารตอนหน้าอยู่ครบทั้งด้านนอกนะครับและด้านในนะครับ และมาพร้อมตัวกระจกให้พร้อมเลยนะครับนะ นี่นะครับคนขับจะไม่มีอะไรให้นะครับ เพราะต้องการให้คนขับนะครับโฟกัสอยู่การขับขี่นะครับและที่สำคัญนะครับ ใครสนใจนะลูกค้าคันนี้ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Mid PRERUNNER Double Cab เกียร์ manual ปี 2021 เลยนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ 149,000 โลลูกค้ากับราคาเพียงแค่นะครับ 569,000 บาทลูกค้าคันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับตัวรถไม่ได้มีชนหนักมาหรืออุบัติเหตุมานะลูกค้า ผมบอกตรงๆเลยแล้วกันคันนี้นะครับมีในส่วนของนะครับที่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้เพราะว่าภาษีนั้นขาดเกิน 3 ปี เท่านั้นเองเลยนะครับที่เหลือนะครับไม่มีปัญหาเลยแล้วก็มี 1 จุดนะครับก็คือฝากระโปรงที่ถอดมาแต่ว่าผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะใส่ฝาคาร์บอนมา แต่ว่าเราได้ฝาเดิมมาให้แล้วและส่วนภาษีนะครับที่ขาดนะครับ ทางเราแก้ไขให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ใช้ได้ปกติเหมือนเดิม มันเลยทำให้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะลูกค้านะ แต่ว่าตัวรถนะครับโครงสร้างนะครับ ผมเกรด A แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวรถจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับนะ มีที่วางแก้วนะครับซ่อนให้ตรงนี้นะครับ สองแบบนะครับแล้วแต่ลูกค้าถนัดเลยนะตรงนี้จะเป็นไฟเปิดสปอตไลท์ด้านหน้านะลูกค้านะ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะเปิดฝาโปรงรถกับฝาถังน้ำมันนะครับแผงประตูนะครับ ได้เป็นสีดำเหมือนเดิมเหมือนกันทุกคันนะครับเหมือนกันทุกคันเลยสำหรับรีโวนะครับตอนนี้เป็นหนังสีดำนะครับสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็สวิตช์ปรับพับกระจกไฟฟ้าสวิตช์ปลดล็อกอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านหลังนะลูกค้านะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำเช่นกันเลยคันนี้นะครับมีพรม diamond cut นะครับดำได้ดำมาทั้งคันเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็มีที่คล้องครับสำหรับลูกค้าที่นะครับเดินทางไกลนะครับต้องใช้สูทใช้เสื้อเชิ้ตแล้วไม่อยากให้ยับนะครับนะมีที่แขวนให้นะครับ นะ ที่เท้าแขนมีที่วางแก้วให้2ใบแบบนี้เลยใครสนใจนะพี่คันนี้ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Mid นะครับปี 2021 เลยกับเลขไมล์ 149,000 โลนะครับนะจากราคามีแค่ 569,000 บาทลูกค้าแต่ว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะผมบอกตรงๆเลยซื้อสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ราคามาคุยได้ลูกค้าถ้าขายได้ผมขายให้เลยนะเพราะว่าคันนี้นะตอนแรกไม่ได้มาทรงนี้นะครับตอนแรกมาทรงยีราฟแคะ จัดทรงซิ่งมาเลยตอนนี้บอสผมเปลี่ยนให้นะครับเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่1ชุดนะครับลงพื้นไม่ถึง10กิโลมูลค่ากว่า 40,000 บาทและเพิ่มสปอตไลท์มาให้อีก1คู่ด้านหน้าเอาไปลุยสายออฟโรดใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยพี่กับราคาเบาๆ 569,000 บาทราคาถ้าสนใจจริงมาต่อรองได้ถ้าขายได้ผมขายเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนะใครสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซอร์เบิร์นนะครับตลอด 24 ชั่วโมงแอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้เลยลูกค้านะครับและที่สำคัญ warranty นะครับเครื่องเกียร์ให้1ปี10,000โลบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้1ปีเต็มพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับใครสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดพี่เอาไปลุยได้เลยนะครับมาจัดส่งมาให้แล้วเรียบร้อยจากยีราฟแคะกลายเป็นออฟโรดให้แล้วแบบนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดยางใหม่แม็กใหม่ครับขนยางยังไม่หายเลยนะครับสภาพสวยเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนตัวห้องเครื่องต่อลูกค้าว่าห้องเครื่องคันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงบ้างแต่ผมบอกเลยว่าฝากระโปรงถอดมาผมว่าใส่ฝาคาร์บอนมาเพราะว่าทรงเก่าครับ เขาใส่ TE 37มาทรงยีราฟแคะจัดทรงซิ่งมาเลยผมว่าใส่ฝาคาร์บอนมาแต่ได้ฝาเดิมมาถือว่าคุ้มค่ามากๆผมว่า บอกได้เลยว่าใครหาอยู่ห้ามพลาดพี่กับราคา569คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผม มาดูห้องเครื่องต่อลูกค้านะครับก็คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับหรือ 2,400 ซีซีนะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะห้องเครื่องอย่างที่ผมบอกเลยนะครับห้องเครื่อง clean เลยลูกค้ารถปี 21 เลขไมล์ 150,000นะครับนะในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนลูกค้าฝาครอบเครื่องนะครับมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานตามปกติแต่ว่าหัวน็อตนะครับลูกค้าฝาครอบเครื่องไม่มีแกะไม่มีไขสภาพแบบสวยแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้ผมบอกไปข้างต้นลูกค้านะครับฝากระโปรงอันนี้มีถอดมาอันนี้ให้ดูตรงๆเลย นะครับนะผมแต่ปั๊มโตโยต้าอยู่นะครับ เป็นอาร์คเดิมๆนะฮะหัวน็อตด้านในเดิมๆนะครับไม่มีแกะแสดงว่าถอดแค่ฝากระโปรงหน้ามาแต่ว่าผมว่าที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับว่า ตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยผมว่าเขาใส่ฝาคาร์บอนมานะครับตัว ABS นะครับตัวสายไฟไม่มีฉีกขาด สภาพสวยๆเลยลูกค้า นะครับนะห้องเครื่องนะครับผมว่านะแต่ที่ผมบอกข้างต้นแหละครับนะในส่วนฝากระโปรงด้านบนฝากระโปรงเนี่ยผมว่าเขาใส่ฝาคาร์บอนมาครับเพราะว่าทรงเก่าอ่ะมันเป็นทรงยีราฟแคะลูกค้าทรงซิ่งมาเลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนล้อนะครับแล้วก็ จัดทรงนะครับยีราฟแคะเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีการมูมานะครับแผ่นจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวลูกค้าตัวโครงสร้างนะครับคานด้านหน้าสวยๆนะครับเดิมๆโรงงาน นะครับนะ เพจอยู่ครบนะครับตัวฝากระโปรงเห็นไหมฮะพอมันถอดมาเนี่ยลูกค้าบางคนอาจจะทำสีมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าลูกค้าดูตัวน็อตด้านในได้เลยตัวน็อตด้านในเนี่ยไม่มีรอยแกะนะครับแสดงว่าเขาแกะแค่ตัวฝาบนที่เป็นใส่ฝาคาร์บอนแค่นั้นเลยนะครับตัวสายไฟนะครับนะ ตัวสายนอกเนี่ยลูกค้าเป็นตัวสายไฟสปอตไลท์นะครับแต่ว่าตัวสายไฟจากโรงงานเนี่ยมันอยู่ในเทปพันสายไฟแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเดิมๆไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยกรรไกรไม่มีรอยหนูกัดนะครับกาวซีด้านบนลูกค้าเห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับตัวสายไฟนะครับนะอยู่ในนะครับ สายขดแบบนี้ นะครับสายถักแบบนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับลูกค้าสภาพสวยๆเลยเห็นไหมฮะห้องเครื่องสวยอยู่นะฮะผมว่าไม่แย่ห้องเครื่องไม่แย่นะครับรถเลขไมล์150,000ลูกค้ารถปี 2021 นะครับตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับแบตเตอรี่นะครับได้ของ GS แบตเตอรี่ก่อนส่งมอบเราทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้อยู่แล้วนะครับถ้าค่าแบตเตอรี่ต่ำมาตรฐานเนี่ยเราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าทันทีเลยนะครับนะตัวมาจากโรงงานมันอยู่เลยพี่บางจุดเป็นไงสภาพห้องเครื่องเลขไมล์150,000นะครับตัวพัดลมด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวสติ๊กเกอร์ QR code อยู่ครบ นะครับสภาพสวยๆเลย นะ mark โรงงานยังอยู่เลยนะฮะสภาพหัวน็อตต่างๆนะครับสภาพห้องเครื่องดูได้เลยลูกค้าสวยๆเลย clean ๆเลยนะครับ ตัวสายไฟต่างๆนะครับตัวห้องเครื่องนะครับนะไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้า ห้องเครื่องคือแห้งๆเลยพูดภาษาบ้านๆคือแห้งๆนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้นะลูกค้าแต่เสียดายถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ได้ผมว่าไปนานแล้วนะพี่นะเพราะว่ารถมันสวยจริงๆนะคันนี้มีแค่ถอดฝากระโปรงผมบอกตรงๆเลยว่าผมพูดตรงๆให้ลูกค้าเลยเพราะว่าเผื่อบางคนลูกค้าหาอยู่แล้วแบบมีงบเท่านี้อยากซื้อสดไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงนี้นะครับผมรับรองได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะลูกค้าได้ตัวมิดเลยนะด้านบนนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์ต สวยๆนะครับแผ่นกันความร้อนมีให้นะครับก็เลือกตามการใช้งานตามปกตินะครับก็คันนี้ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับ PRERUNNER DOUBLECAB ปี 2021 รถได้มา 140,000 โลลูกค้านะครับกับเกียร์ manual 6 speed นะครับกับราคาเพียงแค่ 569,000 บาทลูกค้านะครับมาพร้อม warranty หลังการขายให้ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมมีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้านะครับว่ารถคันนี้นะครับ body นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% นะครับได้รถเกรด A แน่นอน 100% เนี่ยให้กับลูกค้าด้วยนะครับนะใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 เซลเบิร์นนะครับตลอด 24 ชั่วโมงลูกค้าสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยเพื่อสอบถามข้อมูลเติมได้เลยราคาไหนอยากได้นะครับมาคุยกันได้ลูกค้าถ้าขายได้ผมขายเลยนะกับราคา 569,000 บาทมาพร้อมแม็กใหม่ 4 วงล้อยางใหม่อีก 4 เส้นนะครับและสปอตไลท์คู่หน้ามาให้อีก1คู่มูลค่าเกือบ 50,000 บาทกันทีเดียวนะครับใครสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดพี่เอาไปลุยได้เลยนะครับพร้อมลุยนะเหมาะสำหรับสายลุยมากๆนะครับที่แบบว่า ไม่กลัวเสียดายรถนะครับเสียดายเงินแต่อยากได้รถปีใหม่ๆเอาไว้ลุยอันนี้พร้อมลุยแน่นอนพี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะใครหาอยู่นะครับรับประกันโครงสร้างเคดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% ครับผม ก็เป็นยังไงบ้างลูกค้าครับกับการรีวิวทุกซอกทุกมุมกับเจ้า Revo 2.4 ตัวมิดคันนี้นะแล้วผมบอกเลยลูกค้านะครับว่าราคาดีมากๆนะครับเพียงแค่ 569,000 บาทแต่ลูกค้าอย่าลืมนะครับตัวนี้ได้ 2.4 ตัวมิด PRERUNNER Double Cab นะครับยกสูงนะครับ4ประตูเกียร์ manual นะครับปี 2021 เลยเลขไมล์อยู่แค่ 140,000 เองนะครับและที่สำคัญลูกค้ามาพร้อมกับสปอตไลท์คู่หน้า1คู่เบิกใหม่ล้อแม็ก4วงเบิกใหม่ยางใหม่4เส้นเบิกใหม่ปี 5ใครสนใจนะพี่นัทติดต่อสอบถามข้อมูลเติมเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 เซลเบิร์ดนะครับตลอด 24 ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ Toyota Revo 2.4 ตัวมิดนะครับ PRERUNNER Double Cab ปี 2021 เกียร์ manual ราคา 569,000 บาทซื้อสดเท่านั้นนะครับนะ เพราะว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าภาษีขาดเกิน 3 ปีนะครับ1ภาษีขาดเกิน 3 ปี แต่ว่าเราแก้ให้แล้วนะครับได้เล่มใหม่แล้วต่อภาษีให้แล้ว2นะครับฝากระโปรงมีถอดมาเพราะว่าคันนี้ทรงเก่าคือมาทรงซิ่งเลยผมว่านะครับได้ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนมาอันนี้เราได้ฝาเดิมมาแล้วนะครับนะแล้วใครที่สนใจนะครับดูคลิปรีวิวผมแล้วเรารับได้กับในสิ่งที่ผมพูดไปเรารับได้กับตัวตำหนิที่มีต่อตัวรถนะครับแต่แล้วก็เงินพอเท่านี้อยากได้ราคานี้มาต่อรองได้นะถ้าขายได้ผมขายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมมีบริการนะครับดูแลส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับถ้าไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะครับดูรีวิวผมแล้วโอเคแต่ยังคาใจอยู่นะครับ ค่าซื้อเนี่ยผมตรวจรถจากหน่วยงานกลางให้นะลูกค้านะไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ารับรองได้เลยว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะซึ่งเป็นหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับในผลตรวจนะผมพูดแบบนี้ก่อนแล้วกันแล้วเพราะลูกค้าต้องซื้อสดเนี่ยผมพูดแบบนี้นะครับว่าเราใช้ผลตรวจที่เดียวกันนะครับเพราะว่า ผมตรวจตอนเนี้ยที่ผม co อยู่ตอนนี้มี3ที่นะครับ1 One Two Car Inspection นะครับ2 Crew Inspection นะฮะ3บริษัทเลเบเนตหรือชีกันเองเป็น3หน่วยงานกลางนะครับที่ผม co อยู่ตอนนี้นะครับเป็น3หน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับในผลตรวจนะครับว่าผลตรวจของเขาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือชัดเจนไม่สามารถฮั้วกับเต็นได้นะครับนะผมรับรองได้เลยว่าลูกค้าจะได้รถที่ดีแน่นอนนะครับและราคาดีแน่นอนนะใครหาอยู่นะสายลุยนะห้ามพลาดนะลูกค้าบอกเลยว่าราคาดีมาก569เท่านั้นหรืออยากได้ราคาไหนมาคุยกันถ้าขายได้ผมขายเลยนะครับ ราคาดีด้วยแล้วก็มาพร้อมกับ warranty นะครับปกติผมให้ warranty เครื่องเกียร์แค่1ปีนะครับลูกค้า 10,000 โลนะแต่ถ้ามาจากคลิปนี้นะครับและสนใจคันนี้นะครับผมให้ warranty เครื่องเกียร์ให้ถึง2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก1ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะใครสนใจนะครับมาคุยได้มาต่อรองราคาได้นะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับสายลุยนะผมบอกเลยว่าคุ้มมากแล้วพี่ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ600,000 700,000นะเอาไปแค่ 500,000 กลางๆพอนะครับเอาไปลุยได้เลยไม่ต้องเสียดายรถด้วยนะครับจะจัดส่งมาให้พร้อมทั้งไฟสปอตไลท์ด้านหน้าและล้อแม็กและยางใหม่มาให้แบบนี้นะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะคันนี้ก็ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับ PRERUNNER Double Cab นะครับ ปี 2021 นะครับ เกียร์ manual 6 speed ได้หน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะฮะกับราคาเหลืออยู่เพียงแค่ 569,000 บาท มาพร้อมกับสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ เบิกใหม่ 1 คู่นะครับ ยางใหม่ 4 เส้นล้อแม็ก 4 วงนะครับ เบิกใหม่ทั้งคู่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับมูลค่าเกือบ 50,000 บาทกันทีเดียวนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 เซลเบิร์นนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อันที่สำคัญนะครับนะ warranty จากหลังการขายนะครับจาก 1 ปี ผมให้เป็น 2 ปี 20,000 โลนะครับ บริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100%ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับนะว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100%นะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะผมบอกก่อนนะมี2ตำหนินะครับ1นะครับภาษีขาดเกิน 3 ปีทำให้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ตอนนี้ผมต่อให้แล้วนะครับได้เล่มใหม่แล้วนะครับนะแก้ไขแล้ว2นะครับฝากระโปรงมีถอดมาเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นทรงซิ่งมาใส่ล้อแม็กมาจัดทรงยีราฟแคระมาบอสผมไม่พอใจบอสผมไม่ชอบแต่ยกสูงให้เป็นออฟโรดให้แบบนี้นะครับถ้าใครรับตรงนี้ได้มาจัดเลยพี่ราคาเดี๋ยวผมขอบอสให้การันตีจาก 1 ปีผมให้ไป 2 ปีเดี๋ยวผมขอบอสให้ไม่ใช่ปัญหา ราคาเพียง 569,000 บาทใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 เซลเบิร์นนะครับตลอด 24 ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนะฮะเซลเบิร์นนะครับก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการดัน engagement เลยครับแล้วก็ติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซลเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ